สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ The Walking Dead นะครับ A New Frontier สำหรับ part นี้นะครับก็เป็น part ที่ 5 แล้วนะครับ หลังจากที่ครั้งก่อนเนี่ยจบ episode 1ไปแล้ว ทีนี้ก็มาขึ้น episode 2กันนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเรื่องเป็นไง อ๋อนี่ทำไมเรากลับมาที่บ้านอย่างแล้วเนี่ย อ๋อ มันน่าจะเป็นเรื่องราวก่อนหน้านี้นะ
Please, let me do the dishes.
เฮ้ให้ฉันล้างจานเองเถอะ อย่างน้อยก็น่าจะเป็นสิ่งที่ฉันทำได้
That's the least I could do. I'm crashing here.
อย่างน้อยให้ฉันมาอยู่นี่ก็ถือว่าเป็นเด็กล้างจานแล้วกัน
Crashers clean dishes.
Your family.
นายก็คือครอบครัวของเรา แล้วก็อีกอย่างถ้านายล้างไม่สะอาดแล้วก็เดี๋ยว
Besides, if they're not clean the right way,
เดวิดเขาก็มา
David becomes a big baby about it all.
โวยวายอีก
I'm a pro at this point.
I happen to be an expert relaxer.
โอเคก็ได้ผมเป็นผู้ เชี่ยวชาญเรื่องการอู้งานอยู่แล้ว
If only you weren't a degenerate gambler, too.
ก็ยังดีกว่าไปเป็นนักการพนันเหรอนะ
Ouch.
โอ้
Damn, too soon.
แย่แล้ว
Nah, I know you don't mind, but
นี่เธอรู้ ไหมเธอไม่ต้องห่วงหรอกฉันอยู่นี่ไม่นาน
I won't be here for too long. Just,
เดี๋ยวอีกหน่อยฉันก็จะกลับไปเดินตาม
gotta
ทางของฉันแล้ว
get back on my feet a little.
You're right.
เฮ้ฉันไม่ได้ว่า อะไรนายนะ
I don't mind.
But David does.
แต่เดวิดเขาว่า
Is that it?
Maybe a little bit.
เขาก็อาจจะว่านิดหน่อยนะ นายลืมที่ฉัน
Actually, forget I said that.
พูดแล้วเหรอ
That wasn't for me to...
<sighs> Well, he could just deal with it.
แต่ถึง ไงเขาก็ได้รับปากแล้ว เขาไม่ค่อยอยาก
He's always giving me shit for not being around anyway.
จะให้ฉันมาเดินเล่น อยู่แถวนี้หรอก
Your family.
แต่เธอคือ ครอบครัวของเรานะ
That means the door's always open.
และ ประตูก็เปิดต้อนรับเสมอ
So where do you think you'll go?
แล้วเธอจะไปไหนอะ
Don't know. With what happened,
ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
I'd be amazed if I could get a job assistant coaching T-ball.
อาจจะไปเป็นผู้ช่วย โค้ชเหรอมั้ง
You'll land on your feet.
ก็ถือว่าเป็นทางที่ดี
Oh, here's open.
ใช่ ฉันอยากจะ เริ่มต้นใหม่นะ
I could use a fresh start. I'll probably just travel around,
บางทีก็อาจ จะแค่ออกไปท่องเที่ยว แล้วก็ดูโลกกว้าง
see what's out there.
Want to take me with you?
อยากพาฉันไปด้วยไหม เอาชิบหาย
Well,
Well, what about David?
แล้วเดวิดล่ะ
what about David?
เดวิดทำไมเหรอโอ้เคส
Kate.
I know,
ฉันรู้ ฉันทำให้มัน
I'm just messing around.
ยุ่งยากอีกแล้วสินะ
It's just hard to say no to a fresh start.
มันคงยากที่ จะไปเริ่มต้นกันใหม่สินะ
Always wanted to go to Norway,
ฉันแค่อยากไปนอร์เวย์อยากดูแสงเหนือนะ
see the northern lights. You'll be jet-setting and
นายได้ออกไปท่องเที่ยว ส่วน ฉันก็ต้องติดแงกอยู่
I'll still just
ที่นี่
be here.
โอ้
Oh, God damn it.
ชิบหาย แก้วแตก โอ้ย
Oh, shit, shit,
โอ้ชิต
Quick, I'm running underwater.
shit, shit.
โอ้ นั่นมันแก้วทหารของเดวิดนี่
That was David's army glass.
เขาจะต้องโมโห
Oh, he's gonna be so pissy about it.
แน่ๆเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้
I can hear him already.
อ้าว ชิบหาย
Oh,
นี่
it's so annoying.
Just blame me.
โทษฉันก็ได้ นี่ยังไงฉันก็เป็นไอ้
But he'll buy it.
ง่างอยู่ตลอด
I'm the idiot fuck up, right?
เวลา อยู่แล้ว นั่นก็ถูก
That's true.
Exactly. <sighs> There you go.
อ่ะดีขึ้นหรือยัง
See? Much better.
เอาชิบหายละ
What was that noise?
<laughs> เสียงอะไรนะ เฮ้ยเอ้ย มันจับมือไว้ทำไมเนี่ย เดี๋ยว
Guys!
จับมือไว้หรือปล่อยมือปล่อยสิครับแหม
You're gonna be okay.
เธอจะต้องไม่เป็นไร
Hello?
เฮ้ย
My CO gave me that.
เฮ้ย นั่นมันแก้วของฉันนี่
And unless you want to dig up his fucking corpse, he's not going to give me another one.
นี่มันแก้วสุดรักของฉัน เลยนะเว้ยมันไม่มี ทางที่จะหาที่ไหนได้อีกแล้วนะเอาน่าเดี๋ยวพวก
Why don't we get an actual dishwasher?
Oh,
เราไปหาใหม่
here we go again.
นี่พวกเราอีกแล้วเหรอ
Then you won't be on my ass anytime there's a spot on a fork.
อะไรอย่างวะ เนี่ย
Excuse me?
If we could even afford a dishwasher.
เอาล่ะเอาล่ะมันก็แค่แก้วนะแต่มันสำคัญต่อฉันนะฮาวิแก้วเนี่ยนะ
It is just a glass. It was important to me, Javi. Glass. We don't see your ass for a year.
พวกเราไม่เห็นหน้านายมาเป็นปีแล้ว
A year. Then when your life goes to shit, we're expected to drop everything and roll out the red carpet.
แล้วพอ นายกลับมาทุกอย่างก็ เลวร้ายหมด พวกเราต้องเสียสละ ทุกๆอย่างแล้วก็ปูพรมแดงเพื่อที่จะรอนายเจ้าชายฮาวิ
All for Prince Javi. And now you're going to start telling me how to talk to my wife?
ตอนนี้บอกฉันมาได้แล้ว นายพูดอะไรกับ เมียฉันเอ๊ะไม่เกี่ยวกับเขา
This isn't about him. Really?
เนี่ยแหละเขาเป็นพวกที่ชอบมา
He's the one standing right there judging me for something he doesn't understand.
ตัดสินฉันทั้งๆที่เขาไม่รู้จักฉันเลย
You don't know him like I do.
บอกให้หุบปากหรือ ว่า
Always judging everyone,
ปล่อยมันไปแล้วกัน
except himself. You know what?
โอเค นาย พูดถูกแล้ว
You're right. It's none of my business.
มันไม่ใช่ธุระของฉัน
No, it's not.
I'm sorry about the glass.
ฉันเสียใจเรื่องแก้วด้วยนะ
Really.
It's fine.
เอาละ
It was an accident.
ถือว่าเป็นอุบัติเหตุแล้วกัน โอ้ไม่เป็นไร
Don't worry, I can handle him.
เดี๋ยวฉันรับมือเขาเอง เ ขาแค่อารมณ์เสียนิดหน่อย
He's just in a mood. Trust me,
แต่นี่มันคง ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายหรอก
it won't last.
อ้าว โอ้โห แก้วใบเดียว มาทะเลาะกันขนาดนี้ เอ้า นี่ครับ มาแล้ว หลังจากที่เราปาระเบิดไปนะครับ จาก episode 1นะครับ โอ้โห ควัน ฟื้นมาแล้วครับ เฮ้ย ชิบหาย มาถึงก็ โอ้โห อ้าว คอมเมนไทย
Hey, take it easy.
ใจเย็นก่อน เกิดอะไรขึ้นน่ะ
What happened?
They got away.
พวกนั้นไปแล้ว
Oh, God.
โอ้ มารีน่า
Mariana.
โอ้โห ยังศพยังนอนอยู่นี่เลยนะครับ โอ้โห เห็นแล้วสงสารเลยเนี่ย โอ้
I already dug a grave for her.
ฉันขุด หลุมเอาไว้ฝังศพเธอแล้ว
Thank you.
ขอบคุณมาก น่าสงสารมาเรียน่านะครับ อยู่ๆโดนลูกหลงเฉยเลย I'm so sorry
This was my fault, Mariana.
เป็นความผิดฉันเองมาเรียน่า โถ่เอ้ย
God damn it. I'm so sorry.
ฉันเสียใจนะ หลานรัก ฮาวิ
Javi, thank you for staying.
ขอบคุณที่ อยู่ข้างฉันแล้วก็คอย
I think you probably saved my life.
ช่วยชีวิตฉันนะ
I should have gone with them.
ฉันควรไปกับครอบครัวของฉัน ไม่พวกเราสู้
No, we fought.
แล้วพวกเขาก็ถอยไปแล้ว
We slowed them down.
แล้วพวกมันจะกลับมาอีก
And now they'll come back for us, right?
ไหมล่ะ
I don't know.
ฉันไม่แน่ใจอ่ะ ก็อาจจะกลับมามั้ง
Maybe.
เอาละ อย่างน้อยก็ถือว่าเราไล่เขาไปได้นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย ฝังศพกับเอาเทปคาสเซ็ตวางไว้ให้ ฝังไปแล้วกัน เพื่อเทปคาสเซ็ตเอาไปใช้อย่างอื่นได้นะครับ เอ้า นี่เราต้องมากดทุกครั้งเลยเหรอเนี่ย
I'm sorry I never found you those candy bars.
ฉันเสียใจด้วย นะที่ฉันไม่ สามารถหาขนมมาให้เธอได้ ต้องกดทุกครั้งเลยเหรอเนี่ย
You deserved just so much more life.
เธอน่าจะมีชีวิตที่ยืนยาวมากกว่านี้
You should have been the one burying me.
เธอน่าจะเป็นคน ที่มาฝังศพฉันซะมากกว่า
Someday. Someday far away.
อ๋อครับ ฝังเสร็จเรียบร้อยแล้ว
You did everything you possibly.
คุณทำทุกอย่างที่คุณพอจะทำได้แล้ว เฮ้ย เสียงอะไร แล้วทำไมทิ้งพลั่วไปอ่ะ ไม่เอาพลั่วมาไล่ฟาดต่อ อ๋อ ไอ้นี่นะครับ ไอ้โจรหรือเปล่า โจรที่เราเจอตอนแรกอ่ะ เอาครับ ให้ยิงนะครับ โอ้โห แสกหน้า แต่เปลืองกระสุนน่ะ มีสัญลักษณ์อะไรตรงคอด้วยนะครับ
The other guys had this too.
คนอื่นเขา ก็มีสัญลักษณ์อย่างนี้เหมือนกันนะ
What?
โอ้ ไม่นะ
Well, what's wrong?
ทำไมเหรอ มีอะไรผิดปกติ
Clem?
เคม
I've run into these guys before.
ฉันก็เคยหนีจากพวกนี้มาก่อน
Who are they?
พวกไหน
Please?
They call themselves the New Frontier.
พวกเขาเรียกตัว เองว่า The New Frontier
They used to be decent people.
พวกเขาเคยเป็นคนดีมาก่อนแต่ตอนนี้พวก
Now they're
เขาเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปแล้ว
something else. This brand they have,
เหมือนในกลุ่มมีการ ริเริ่มก่อตั้งอะไรบาง
it's like an initiation thing.
อย่างขึ้นมา
I was kind of stuck in their camp for a while.
ตอนนั้น ฉันไปอยู่ในค่ายกับพวกเขามาสักระยะ หนึ่ง
Not by choice.
ฉันไม่มีทาง เลือกมันแย่มาก
It was bad. I'm lucky to be alive.
Bad how?
มันแย่ยังไงอะ
I got out.
ตอนนี้ฉันออกมาแล้ว
That's all that matters.
รู้แค่นั้นพอ เฮ้มีรถอยู่ทางนั้นด้วย
They left one of their cars behind. That's something at least.
อย่างน้อยเราก็เหลืออะไรบ้างนี่
Good. Just like you always wanted.
โอ้เป็นสิ่งที่เธอต้องการพอดีเลยนี่
I can take you back to Prescott, make sure your family's okay.
เดี๋ยวฉันพาคุณไป ส่งที่เพสคอต เพื่อให้แน่ใจว่าครอบครัวของคุณยังดีอยู่และฉันก็จะไปตามทางของฉัน
But then I'm hitting the road.
โอ้โห อย่าเพิ่งไปดิ
You should stay with us.
เธอควรที่จะอยู่กับพวกเรา เอาละ
Let's just get back to Prescott.
ไปที่เพสคอตกันได้แล้ว สภาพรถขับได้ด้วยเหรอเนี่ย เอาแล้วเราไม่ขับ <laughs> ทำไมไปให้เด็กขับอ่ะ อ๋อครับ เขาเรียนวิธีขับจากเคนนี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เสียดายพลั่วน่าจะหยิบไปด้วย เอาครับ ขับมาถึงแล้วนะครับ โอ้แล้ว Clementine ไม่เข้ามาด้วย เอ้าไหนกลับมาแล้ว
You're back.
ครอบครัวของฉันอยู่ไหน
Did
อีเลนอร์พาเขากลับ มาแล้วใช่ไหม
Eleanor get them here okay?
She did, though okay isn't the word I'd use to describe them.
ใช่ เธอพา เขากลับมาแล้วแต่ดูเหมือนจะ ไม่ค่อยโอเคสัก เท่าไหร่
Eleanor's been doing what she can.
อีเลนอร์ พยายามช่วยเท่าที่เขาจะสามารถทำได้แล้ว
You'd best get over to the infirmary.
You made it back.
นี่คุณกลับมาจนได้นะ เธอถามหาคุณตลอดเวลา
She asked for you,
เลย
you know.
She looks terrible.
เธอดูแย่มากเลย
I mean, I know she was shot.
ตอนนี้เธอโดนยิงและดูเหมือนมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
I know that's not pretty, but...
แต่อย่างน้อย
Doesn't matter how she looks.
ตอน นี้เธอก็มีชีวิตอยู่
She's alive.
เป็นเพราะพวก
Those bastards did her one favor at least.
สารเลวนั่นเลยทีเดียว ที่ยิงใส่เธอ
Any lower, and that bullet would have torn her stomach lining as well.
แล้วกระสุน ก็ผ่านช่อง ท้องของเธอ ตอนนี้เธอคงปวดท้องมาก
Your boy Gabe,
แล้วเด็กของนายเกฟอ่ะ เขาดูแย่ๆนะ
he seems really fierce. He wanted to help so badly.
เขาอยากจะช่วยมาก เขามาบังคับให้ ฉันสอนด้วยล่ะ
He practically forced me to let him stay.
That's Gabe.
อ๋อใช่นั่นแหละเก ฟ
But she was bleeding so much he
แต่เธอก็เสียเลือดมากเลย
got overwhelmed.
เขาคงทำใจไม่ค่อยได้นะ
So when's she going to be up on her feet again?
เมื่อไหร่เธอจะลุกได้อีกครั้ง
She's stable.
ตอนนี้อาการของ เธอดีขึ้นแล้ว
For now.
แต่ว่าข้างในนี่ยังแย่อยู่
But she's still bleeding inside. I don't want to lie to you.
ฉันไม่อยากจะโกหกคุณนะ
It's probably just a matter of time.
นี่อาจจะเหลือเวลาอีกไม่มาก
I
โอ้
wish I could do more.
Thanks for trying นะ
Thanks for trying.
ขอบคุณนะที่ช่วย
And for not sugarcoating it.
Wish I had something better to tell you,
ฉันก็หวังว่า ฉันจะทำอะไรได้ดีกว่านี้แต่ว่า
but I'm sorry, Javi.
ฉันเสียใจนะฮาวิ
I'm going to get cleaned up.
เดี๋ยวฉันไปล้างตัว ก่อน
You may want to find Gabe.
คุณจะต้องไปหาเกฟนะ ดู เหมือนเขาจะหัวเสียน่าดูเลยตอนที่เขา
He looked pretty upset when we left.
วิ่งหนีออกไป
This isn't going to make him feel any better.
แต่นั่นมันไม่ช่วยให้เขาดีขึ้นหรอกนะ
Still.
คงงั้นมั้ง เดี๋ยวผมไปหาตัวเขาเอง
I'll track him down.
เอาละครับ ไปหาตัวเกฟนะครับ จะไปหลบอยู่ที่ไหนเอ่ย เครื่องบินไม่มี เอ๊ะ อันนี้มี pick up หยิบอะไรได้ ให้มาเก็บของตรงนี้ได้นะครับ water bottle ขวดน้ำนะครับ โอเค อย่างน้อยเราก็มีน้ำไว้กินแล้ว แล้วอีก2ขวดทำไมไม่หยิบมาวะ โอเค เอาละ ไปกันต่อ ไอ้พวกลูกแอดนี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ เดี๋ยวคุยกับคอนแลด
Hey, you see a kid come through here?
เฮ้ย นาย เห็นเด็กวิ่งผ่านมาทางนี้ไหม
Blood all over his hands,
ใช่เด็กคนที่เลือด เต็มมือนั่นหรือเปล่า
dark look on his face.
เห็นเขาไม่พูดไม่จา
Headed off that way,
วิ่งหนีไปทางนู้นน่ะนะถ้าฉันเป็นนายฉัน
without saying a word. If I were you,
คงปล่อยเขาไว้งั้นก่อน
I'd give him some space. Just my advice, one parent to another.
เอาอะไรดีวะ โดนนี้ด้วย เอากด ไม่ทัน
Just meant kid's obviously got something on his mind.
โถ่เอ้ย
That blood,
เออ เลือด นั่นหวังว่าจะไม่ใช่ของเขานะ
I take it that wasn't his?
His stepmom's.
เป็นของแม่เลี้ยงเขาครับ
You gotta stay strong for her.
นายจะต้องเข้ม แข็งเพื่อเธอนะ
Do whatever it takes. Know if my Francine were in the same situation, I'd fight like hell.
ถ้าฟรานซีนอยู่ในสถานการณ์อย่าง นั้น ฉันก็คงจะทำอย่างนั้นเหมือนกัน ถ้า มีอะไรให้ช่วยบอกฉันได้ตลอด
Anything we can do to help you out,
เวลา
just let me know.
I appreciate that.
ขอบคุณมากครับ
Your boy stomped off towards the front gate.
แล้ว เจ้าเด็กนั่น น่ะอยู่ที่ประตูหน้าตรงนู้น ประตูตรงนู้นนะครับ ฟอนเกต โอ้โห ทำอะไรนะเกฟ
Gabe?
เฮ้ยเกฟ
Gabe, come on.
เกฟ ไม่เอานะ
Hey.
มองฉันนี่ เอาครับ อาจจะเป็นประโยชน์ก็ตอนนี้แหละครับ เก็บมาตั้งนาน เอาเทปให้ ผมไม่สมควรที่จะได้มัน เอาอุตส่าห์เอามาให้ ผมอยากไปที่หลุมศพของมารี
We buried her.
พวกเราฝังเขาแล้ว
It was
เขาไปสู่สุคติแล้ว
peaceful.
เขาจะไปสู่สุคติได้ไงเรา เอา
I know how much you miss her, Gabe.
ฟังนะ ฉันรู้ว่านายคิดถึงเขา
I miss her too.
และฉันก็คิดถึงเขาเหมือนกัน
And Kate,
และเคส เธอก็ต้องการให้ผมไปช่วยทำแผล
she needed me during her surgery.
เธอต้องการความช่วยเหลือจากผม แต่ผมก็วิ่งหนีมาเหมือนไอ้เด็กโง่
You're right.
ใช่ นายพูดถูกเราอยากให้นายอยู่ที่นี่
You should have stayed.
เคสก็อยากให้นายอยู่ที่นี่เหมือนกัน
Kate needed you back there.
ฉันก็อยากให้นายอยู่
I
ที่นี่นะ
needed you back there.
ผมรู้ครับ ผมแค่สติหลุดไปหน่อย
That's not an excuse.
โอเค ไม่เป็นไร แต่อย่าทำอีกล่ะ ผมไม่เคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อนเลย รู้สึกไร้พลังมาก ผมไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย ผมอยากเป็นผู้ชายเต็มตัว ผมอยากเป็นเหมือนพ่อ You are already man ตอนนี้นายก็เป็นผู้ชายเต็มตัวแล้วนะ
You're already a man, Gabe.
เกฟ
I'm not.
ไม่ผมยังไม่เป็น
But at least I know it
แต่อย่างน้อยจากนี้ ไป
Next time, I'm not gonna sit back and watch.
ครั้งหน้า ผมจะไม่นั่งดูเฉยๆแล้ว
I'm gonna do something.
ผมจะต้องทำอะไรสักอย่าง
I have to.
Listen,
เฮ้ฟังนะเกฟ
Gabe.
เฮ้ยชิบหายเฮ้ยอย่าบอกนะว่าพวกนั้นกลับมาแล้วอะ เฮ้ยเข้ามาข้างใน เอาแล้วครับได้ไฟแน่นอนเลย เอาจบ chapter 1พอดีนะครับโอเคครับก็ขอตัด part ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ